Hi everyone วันนี้นะคะเราจะมาจัดกระเป๋ากัน ซึ่งแบบว่า จะมีทริปไปเหนือกับทางมหาลัยนะคะ ก็คือ ไปภาคเหนือเป็นการเก็บเส้นทางเนาะตั้งแต่ เราจะไปที่กำแพงเพชร สุโขทัย ลำปาง ลำพูน แล้วก็เชียงใหม่นะคะ แล้วก็ย้อนกลับมาที่กรุงเทพเหมือนเดิม ซึ่งก็ประมาณ 3 คืน 4 วัน รวมๆไปแล้วก็ประมาณ 5 คืนป่ะ ถ้าไปกลับถึงก็ประมาณเนี้ย ไปดูหน้าเรา ก็คือแบบยมวันนี้ไม่ได้แต่งตัวแล้วแบบ เพื่อนๆอาจจะเก็บกระเป๋ากันไปหมดแล้วใช่ไหม ข้างหลังอันนี้คือลังขนมนะคะ เป็นขนมเบรกบนรถที่เราต้องเตรียมไป อันนี้อาจจะอัดไว้ก่อน ไม่รู้ว่าตัวเองจะได้ถ่าย vlog หรือว่าจะเอาคลิปอันนี้ลงไหม แต่คิดว่าอาจจะเอาลง เราแก่แป๊บหนึ่งมาดูนะ แก กับเสื้อผ้าที่แบบ ตู้ของเรา นั่นแหละ เดี๋ยวเราจะมาจัดเสื้อผ้ากันนะคะ เดี๋ยวไว้เจอกัน ขอจัดเสื้อผ้าก่อน
รอยของแหล่งตัดศิลาแลงเนี่ย ใช่ คือเป็นร่องเลยนั่นหมายความว่าพื้นที่เนี้ยมีการตัดใช้และก็เลยมีการอนุมานต่อว่าถ้าพื้นที่นี้มีการตัดใช้ พื้นที่นี้ก็อาจ
น้องผ่านมาชื่อว่าวัดอะไรคะ
วัดช้างรอบ
วัดช้างรอบนะคะ <laughs> ค่ะ โดยปกติแล้วเนี่ยวัดเนี่ยจะมี
มันไม่มีแสงเลยเนาะ
สลืมสลือ
ไม่มีแดดหาเลย
อีกอะ
วอกวี
มาเอาไม่วอล์กวีไม่กูจะถ่ายวอล์กวีอะ จะถ่ายแบบ ฉันได้ค่ะ
กลับอะไรเงี้ย
ปล่อยดาราได้แล้ว คิวแน่นคิวแน่น
ตาแตกตาแตก
เฮ้ยปล่อยคิวดิคนนั้น ใครจะจับมันเลยครับ
ฟังบรรยาย ร้อนมากเลยทุกคน ถ่ายไหม
แดดร้อนมาก
บรรยากาศดีอยู่ ดีเลยแหละแต่ร้อนแต่ร้อนมาก
รางวัลที่ขนมจีนบ้านนากันมา 496 บูรณะแล้วเสร็จ 2499 สภาพเดิม เพราะส่วนใหญ่แล้วโบราณสถานของ หรือวัดวาอารามต่างๆที่ทางกรมศิลปากรเราเนี่ยได้ทำการขึ้นทะเบียน แล้วก็บูรณะแล้วทั้งหมด 218 แห่งด้วยกัน นี่เฉพาะโบราณสถานที่ขึ้นทะเบียนนะ มันยังมีโบราณสถานที่เราไม่สามารถจะขึ้นทะเบียนได้พอบูรณะเสร็จแล้วเนี่ย เราไม่รู้ที่มาที่ไปมันเคยมีหลังคามาอยู่ก่อนแล้วหรือไม่เนี่ยให้เราดูจากตรงไหน เห็นช่องสี่เหลี่ยมที่เจาะไว้ข้างเสาไหม
ทุกคนพร้อมกันนั่ง
โบราณสถานไม่ใช่ดูแมว นะ มันเป็นแมวป่าแมวดาวนะฮะเป็นเครื่องไม้ทั้งหมด แล้วกระเบื้องหลังคาเป็นกระเบื้องดินเผาเหมือนแท็บเล็ต7 นิ้วเราอะ ถ้าอยากรู้แคบไม่แคบก็ลองเข้าไปดูตรงนี้มันตันไม่มีอะไรหรอก
เขาก็เลยไม่เอาอะไรปิดไว้
ใช่เข้าไปไม่ได้หรอกมันตันอยู่ข้างใน
ข้างบนเป็นยังไงบ้าง
ปิดไปแล้ว
สีชุมกันมาแล้ว อันนี้นอกกำแพงเมืองนะคะ ตอนนี้เราอยู่ในกำแพงเมืองค่ะ ประมาณ 2,000 กว่าไร่ วัดมหาธาตุจะเป็นวัดหลวง วัดหลวงคือวัดที่ไม่มีพระสงฆ์จำพรรษาเหมือนวัดพระแก้วที่กรุงเทพ ส่วนเจดีย์ที่มีพระพุทธรูปอยู่ตรงนี้ที่เรียกว่าเจดีย์ห้ายอด วิหารทุกวัดมีหลังคานะคะ แต่เราไม่ทราบเขาคงเดิมก็เลยไม่ได้ก่อสร้าง แล้วก็ยื่นออกไปอยู่ตรงนู้นกลางน้ำตรงนู้นที่เรียกว่าโบสถ์หรือว่าอุโบสถกลางน้ำสุโขทัยแบ่งโบสถ์ออกเป็นสองแบบนะคะ แบบแรกเรียกว่าโบสถ์น้ำโบสถ์น้ำลักษณะแบบนี้มีใบเสมาก็ได้หรือไม่มีก็ได้ แล้วก็จะมีโบสถ์บกนะคะ มีใบเสมาถึง400,000 ลูกบาศก์เมตร เสร็จแล้วปล่อยลงคลองธรรมชาติเข้าสู่ตะพังใหญ่น้อยที่เราเห็น ตะพังนี้เป็นภาษาขอมมาจากคำว่าตะเพียงหรือสระน้ำนะคะสุโขทัยมีประมาณ 200 กว่าตะพัง แต่ว่าตะพังที่สำคัญใหญ่ๆมีแค่4นะคะ
สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็ถึงที่พักเรียบร้อยแล้ว นอนกับคุณเพื่อนนะคะ แล้วก็ของในห้องก็คือเข้ามาก็ ทีวีเปิดเลย รกนิดนึง เราจะลองไปดูห้องน้ำกัน แกห้องน้ำน่ารักอยู่นะ ได้เลยได้เลย ที่พักใกล้โรงเรียนเก่าอีก เลิศเวอร์ แล้วแบบ ได้ ทุกคนได้ คืนแรกพักที่สุโขทัยค่ะ จากใจสาวสุโขทัย กูอยากแต่งห้องแบบคุมโทนขาวดำอะไรประมาณเนี้ย ชมพูส้มน้ำเงินนี่เหี้ยมาหมดเขียวกูแล้วแบบโอเคกูขัดเขาไม่ได้ด้วย
ชื่อผักบุ้ง
คนอันนี้บรรยากาศข้างนอกอะไรนะ ใช่ใช่ คนบุฟเฟ่ต์แล้วเราตักมาแค่นี้แหละ แค่นี้ Oh my god เราตักมาแค่นี้เองคนต่อด้วย dessert dessert dessert
อันนี้มันก็เหนียวอยู่
เมนูวันนี้
รีบกินอ่ะถ่ายรูป
ขอถ่ายก่อน
อ่ะตักข้าว อ่ะ
อุ้ยน่ารักจังเลย วันนี้เป็นสตาฟค่ะทุกคน
สวดพุทธมณฑล พุทธมนต์นะคะที่เกี่ยวกับการนำน้ำศักดิ์สิทธิ์ทั่วประเทศเวลาในหลวงที่จะขึ้นครองราชย์อะค่ะ มันเมืองศรีสัตว์ของเรามันจะมีบ่อน้ำโบราณเขาเรียกว่าบ่อเงินกับบ่อทองที่จะ
อันนี้คืออะไร
อุโบสถจะอยู่ข้างหน้าปะ
อันนี้เหมือนไอ้นี่เลยอะพวกแบบเขาเรียกอะไร โกรธอะ
ก็คือโกรธไงก็เขาบอกว่าคือโกรธของพวกกษัตริย์
ร้อนมึงตั้งแต่เรามานี่เราไม่เคยถ่ายรูปกันเองเลยนะแบบถ่ายรูปแบบ
สุสาน
ถ่ายรูปรวมอ่ะ อ่ะถ่ายดีป่ะ
อะไรนี้วิดีโอ
อ้าว
ถ้าหนูไม่ได้ยุ่งอะไรผู้หญิงคนนั้นทำอ่ะคือไม่มีมารยาท แต่ว่าอาจารย์
ทุกคนดูกิจกรรมบนรถค่ะทุกคน วุ่นวายมาก คน เมื่อเราเป็นสตาฟวันนี้แล้วเราก็ขึ้นเขาใช่ไหม นั่นแหละฉันหัวโขกไปแล้วที่หนึ่งนะคะตรงนี้ แล้วตอนนี้ก็จะอ้วกแล้ว ไม่ไหว เขาทุกคน ทุกคนตอนนี้เราถึงวัดพระธาตุลำปางหลวงแล้วนะคะ นี่ มีรถมาด้วย มาเต็มเลย ทุกคนน่ารักมาก ทุกคนซุ้มสวยมาก กำลังเดินเข้าไป มาถึงโรงแรมแล้วนะคะ ตรง ดกมากน่าสนมาก นั่นแหละตัวเอง ถึงโรงแรมแล้วค่ะ ถึงที่พักแล้วนะคะ อันนี้อยู่ในห้องน้ำ ก็ ต้องทำธุระส่วนตัวนะคะ อันนี้ภายในห้องน้ำ ทุกคนอันนี้ห้อง เป็นห้องนอนนะคะ คือเข้ามาของก็จะรกหน่อย เพราะว่าตัวเราเป็นสตาฟเป็นไกด์เนาะ อันนี้บริเวณห้องก็จะ ประมาณนี้นะคะ ของรกมาก ดูด้านหลังกัน อันนี้จะเป็นระเบียงก็จะเห็นสระว่ายน้ำ ข้างหลังนะคะ ใช่ คนเราออกมาที่เชียงใหม่แล้ว every day รถ ก็กำลังเดินไปนะคะ ออกไปข้างนอกกันทุกคนไปหาของกินตอนนี้
ไอ้เหี้ยไอ้เฟิร์สมึงแม่ง
ไปกินอาหารกัน ไม่ก็ร้านอาหารเยอะมากทุกคนร้านอาหารเยอะมาก แล้วก็นี่ มีผลไม้มีเยอะมากเลยทุกคน แล้วก็นักท่องเที่ยวเยอะมากที่นี่ หน้าร้านค้าที่เชียงใหม่เนี่ยทุกคน ร้านเล็กๆน่ารักมากอยู่ในซอย
ทนไม่ได้นะ หัวใจคงจะโดนทางไปและเขาแหลกลา นอนไม่เกลียมตายทั้งเป็น
ทุกคนตอนนี้เวลาตอนเช้ามากินข้าวกัน ชื่อ ชาเขียวตอนเช้าวันนี้ทุกคน 45 บาทกำลังนั่งรถไปดอยอินทนนท์ เซ็กเจ้ามากจุ๊บ
ขึ้นดอยตรงนี้จะใช้เวลาไป10 นาทีแล้วทีนี้พอขึ้นไปใช่ไหมเขาใช้เวลาเราประมาณชั่วโมงนึงถ่ายรูปอยู่แล้วจะลงมาตรงที่พระธาตุ
ที่เราดูแบบ
เนี่ยก็จะลงมาตรง
โอ้จริงมาก God ของจริงมากทุกคนของจริงมาก
แล้วก็วอลไป ของหันตาน่าจะลงไฟส้มพอดีแต่ของหันคือแดงเลย
กู ถึง ดอยอะไรนะดอยอินทนนท์ ถึงดอยอินทนนท์แล้ว
ไม่คันอื่น
Oh my god
คันไหนที่เป็น
ใช่ ทุกคนกำลังเดินขึ้นดอยไปแล้วนะคะ หนาวมาก หนาวเวอร์ เย็นเฉียบเลย
เรื่องไหมพรมที่หนามาแล้วด้วย
หนาวจนแสบจมูก
มีสองชั้นยังทะลุผ้าเลย
แต่เราไม่ใส่เสื้อกันหนาว
กระโปรงก็เย็นขาไหม พระอาจารย์ เย็นขาไหม
เย็นแต่ไม่ใส่ถุงน่องมาแล้วกันเรียบร้อยแล้ว
ผมใช้รองเท้าหลุด
แล้วหลายๆคนก็ยังปรับตัวไม่ได้ค่อยๆเดินนะครับฟังบรรยายนานก็ไม่ดี ดังนั้นแล้ว เดี๋ยวจะให้แต่ละคน
นี่อาจารย์อยู่ข้างหน้านะคะ
ได้เดินชมธรรมชาติหนูตามเส้นทางธรรมชาติไปนะลูกเนี่ย
หงสีแดนสยาม แสงสวยเวอร์
เราเดินไปเรื่อยๆไม่ต้อง
ไปค่ะ เดินไปค่ะ เดินไปค่ะ
รักลูกค่ะวันนี้
ทุกคน เย็นมาก
แต่ไหมพรมหนามากจับดิ
เมื่อกี้เกือบตกแล้วล่ะ
ช่วยเที่ยอะไรกูเลยนะ
ถ้าลมไม่พัดก็ได้อยู่นะ
เออถ้าลงไม่พัดอะได้พัดตลอด24 ชั่วโมงไอ้เหี้ย
ปากหนาวมากทุกคน
ฉันผู้ประสบภัย
หนาวไหมคะ
มาค่ะระวัง
ไหม
นะ บอกให้กูระวังหนาวเถอะ หนาวอยู่แล้ว
ทุกคนได้โอวัลตินร้อนมาค่ะ นี่คุณลุงเขาเลี้ยงทุกคนเลยเลี้ยง นักศึกษาทุกคนเลยเด็กๆตรงนี้แล้วแบบเราก็ได้มาอากาศหนาวเวอร์ มันหนาวมาก มาชนตรงกล้อง
เออ ก็บอกว่าเรียนไกด์เออมาถึงเส้นทางก็บอกงั้นสั่งเลยเดี๋ยวลุงเลี้ยง เออกูก็
มันหนาวเลย
เออกูก็อ้าปากค้างเลยเพราะกูสั่งไปแล้ว
หน้าสดไม่ไหว แล้วก็เพื่อนกำลังถ่ายรูป อากาศดีนะ แต่เย็นนิดนึงทุกคน มันเย็นมากเลยอะ ลมพัดแล้วก็เย็นละ
แค่ถ่ายไม่ที่ก็มาแล้วนะฝากส่งให้พ่อแม่กูด้วย
<laughs> ฝากส่งให้พ่อแม่ด้วย
ได้เดี๋ยว
ทุกคนถึงพระธาตุนพลภูมิสิริ สวยมากดอกไม้สวยมาก อันนี้คือดอกไม้ที่เราจะเอามาไหว้นะคะ
ขึ้นบันไดไปแล้วเราฟังบรรยายทางด้านซ้าย
เรากำลังเดินขึ้นมา นี่กำลังเดินขึ้นบันไดเลื่อน เห็นเงาเราปะ เห็นเงาเราปะ โอ้ my god ทุกคนลมเย็นมากขึ้นมาบนพระธาตุแล้วเห็นไหม อันนี้คือวิวนะ ทุกคนสวยมากเลยค่ะ แต่ว่าอากาศเย็นมาก ขึ้นมาข้างบน สวยที่สุด เราจะเดินมาดูตรง นี้ สวยมากธรรมชาติ หมอกนิดๆนะคะ ทุกคนตอนนี้อยู่ตลาดมง มันเป็นร้านของฝากเรามาดูของฝากว่า มีร้านอะไรบ้างก็เดินดู ตลาดไม่ได้ใหญ่มากนะ เล็กๆชึบ ได้สตรอเบอรี่มา นี่ น้องคือสตรอเบอรี่แบบเขาเรียกอะไรเชื่อมเชื่อมเหรอ เราไม่รู้อ่ะ อีสติก เอาสนิทกันไหม ไม่ อยากจะเข้ากล้อง ทุกคนจะแมวด้วย ตุ๊กตุ๊กก็มีตุ๊กก็มี ไอ้นั่งรถแดง โอเคปิดแล้วครับเรียบร้อย
บอกแล้วก็ปิดเอา
นั่งรถแดงกันนะคะทุกคน
คนละทรงคนละเคส
นี่นะคือค่ะ สวยมากทุกคนพระธาตุ นี่คือบรรยากาศรอบๆนะคะ สวยมาก
ใครจะบรรยายคะ
พี่ขวัญหายค่ะ
เจ๊เอ้ยอาจารย์ขวัญให้ใครบรรยายแล้ว
ใครขวัญ
วันนี้ วันนี้
จะมียักษ์
ไม่รู้อ่ะ อาจารย์ไม่ได้ค่ะ
คันไหนไม่อ้วนคันนี้ก็อ้วนมาก ขอแมสด่วนขอแมสด่วน
ทุกคนเรามาตลาดดอกไม้แต่มันดูโล่งจัง หรือเปล่า โล่งมาก
นึกถึงเมื่อวานแหละ
ทุกคนที่ข้างในคือเทศกาลดอก อะไรนะดอกไม้ใช่ อยู่ข้างใน My God สวยจังทุกคน
งามมากเลยค่ะ
Oh my god อาหารที่เชียงใหม่นะ เป็นขันโตก ร้านอาหารชื่อว่าร้านเบญจรงค์ เมนูขันโตกทุกคน
ยังไม่ได้กิน
ก็ประมาณนี้
ไหนใครแพ้กุ้งยกมือ หนูเหรอ อันไหนคือกุ้ง
สวยอ่ะ สวยมาก
หน้าตาจิ้มลิ้มมาก
อยากเป็นสาวเหนือ
เหมือนไอ้ฝ้ายเลยอ่ะ ไอ้ฝ้ายฮะ ผิวเขาดีดีอ่ะ โอ้เมื่อยเมื่อยแล้ว
เชียงว่าดับจริง
กระดิ่งตูดด้วย
So cute.
รู้ป่ะไอ้ก้าวเลือกอะไรให้กู
อะไร
คำถามยานบินอวกาศ แล้วก็เป็น spy ในเกมนั้น แล้วไอ้ขวัญบอกว่าเนี่ยกูใบให้เยอะแล้วนะใบให้กูคือบล็อกตลอดเวลา
จ้าหลบรถหน่อย ทุกคนทางชันมากเลย วันนี้ถ้าไม่มีเสียงค่ะ เจ็บคอมาก
มึงมองตรง
My God.
มึงเห็นยอดยัง
ไม่มึงเป็นห่วงห่วงไง
สูงมาก
กูทำไมล่ะ มันนัก มาดึงหลังเอ้ามาดึงหลัง
เอองั้นบวชมันได้นะ ไม่งูมีแขกด้วยอาจารย์ดูดิ อาจารย์ดูดิมันแบบแย่งไม่เห็นผ้าเหรอ